วันที่ 1 ธันวาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา ดร.วัฒนพงษ์ ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยจ่าสิบเอกทรงวุฒิ สัตบุตรรองปลัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด และเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้อง ร่วมสังเกตการประชุมเลือกคณะกรรมการชุมชนในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ณ โรงซ่อมกองช่าง และชุมชนวัดป่าเรไรเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด เวลา 14 นาฬิกา นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมรับการตรวจประเมินองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่น ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประจำปี 2567 ระดับเขต ณ ห้องประชุมปัทมานนท์สมาร์ทรูมชั้น 2 สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ 4 และ 18 ธันวาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้อง ออกเยี่ยมผู้สูงวัยโครงการสวัสดีประชากรอาวุโสประจำเดือนธันวาคม 2566 จำนวน 3 รายได้แก่ คุณแม่ทาเสน่ห์วงศ์อายุ 94 ปี ชุมชนหนองย่าม้า คุณแม่เกื้อกูลชิดทรงสวัสดิ์อายุ 90 ปี ชุมชนพระอารามหลวง และคุณพ่ออดิศักดิ์กิจจาวิเศษอายุ 90 ปี ชุมชนวัดคุ้ม ด้วยการดูแลตรวจสุขภาพเบื้องต้น จากทีมพยาบาลกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด พร้อมมอบกระเช้าของขวัญพร้อมคำอวยพรเนื่องในวันคล้ายวันเกิด วันที่ 5 ธันวาคม 2566 เวลา 7:30 น.นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลและวางพานพุ่มดอกไม้ ถวายราชสักการะเนื่องในวันคล้ายวันบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2566 โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีณ หอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 6 ธันวาคม 2566 เวลา 13 นาฬิกา ดร.วัฒนพงษ์ ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้อง ร่วมพบปะผู้เข้าร่วมโครงการบัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่ ณ ห้องประชุมม่วงขาวโรงเรียนเทศบาลวัดสะทอง วันที่ 11 ธันวาคม 2566 เวลา 16:30 น.ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานเปิดงานเทศกาลข้าวหอมมะลิโลก ครั้งที่ 23 จังหวัดร้อยเอ็ด ระหว่างวันที่ 11-13 ธันวาคม 2566 โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นายอนุรักษ์จุรีมา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขต 1 นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด นายเรืองรัตน์ รัตนโภคาสถิต รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ให้การต้อนรับ พร้อมทั้งเยี่ยมชมหอโหวดจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 12 ธันวาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกา นายเรืองรัตน์ รัตนโภคาสถิต รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมเป็นเกียรติในกิจกรรมเจรจาการค้าข้าวหอมมะลิ และพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง ในงานเทศกาลข้าวหอมมะลิโลกครั้งที่ 23 จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธี ณ ลานสาเกตนครสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด เวลา 13:30 น.
นายเรืองรัตน์ รัตนภคาสถิตรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมคณะทำงานพิจารณากลั่นกรองโครงการและแปลนเบื้องต้นครั้งที่ 2 ประจำปี 2566 โดยมีนายชัยวัฒน์ ชัยเวชพิสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการประชุมในครั้งนี้ณห้องประชุมอินทนินสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดร้อยเอ็ดเวลา 15 นาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดร่วมประชุมหารือกับผู้แทนจากสำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนเพื่อประสานการลงพื้นที่ของประธานกรรมการสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการบ้านท้องถิ่นประชารัฐร่วมใจชุมชนวัดเหนือพร้อมวางแนวทางการดำเนินงานโครงการก่อสร้างบ้านเฟส 2 ณ สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดวันที่ 13 ธันวาคม 2566 เวลา 9:30 น.ดร.นุชากร มาชมาดลรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดสมัยสามัญครั้งที่ 3 ประจำปี 2566 ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 เวลา 14 นาฬิกาดร.วัฒนพงษ์ ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมผลการดำเนินงานคลินิกเวชศาสตร์วิถีชีวิตภายใต้คลินิกส่งเสริมสุขภาพศูนย์อนามัยที่ 7 ขอนแก่นณห้องประชุมศศินชั้น 2 ศูนย์บริการและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดวันที่ 14 ธันวาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกาดร.วัฒนพงษ์ ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานเปิดโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมและมะเร็งปากมดลูกในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดปีงบประมาณ 2567 โดยมีผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ณโรงเรียนการกุศลวัดสะทองเวลา 13:30 น.ดร.นุชากร มาชมาดลรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการดำเนินงานมูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สาขาจังหวัดร้อยเอ็ดครั้งที่ 4 ประจำปี 2566 ณ ห้องประชุมอาคารสำนักงานมูลนิธิสาขาจังหวัดร้อยเอ็ดชั้น 2 โรงเรียนคนตาบอดร้อยเอ็ดวันที่ 15 ธันวาคม 2566 เวลา 9:30 น.นายเรืองรัตน์ รัตนภคาสถิตรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดร่วมงานวันรวมน้ำใจให้กาชาดประจำปี 2566 โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีณจวนผู้ว่าจังหวัดร้อยเอ็ดเวลา 16 นาฬิกาดร.นุชากร มาชมาดลรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดร่วมงานพิธีเปิดการจัดกิจกรรมเปิดฤดูความแซ่บอีสานไปใส่กระแซบโดยมีนายชูศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการเปิดงานในครั้งนี้ณหอโหวตร้อยเอ็ดวันที่ 16 ธันวาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดร่วมกิจกรรม Awakening ร้อยเอ็ด 7 ย่านอาร์ตโดยมีนายอรรถพลวรรณกิจผู้อำนวยการภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือททท.กล่าวถึงวัตถุประสงค์การจัดกิจกรรมพร้อมด้วยนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดกล่าวแสดงความยินดีณสตรีทอาร์ตร้อยเอ็ด วันที่ 18 ธันวาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ออกเยี่ยมผู้สูงวัยโครงการสวัสดีประชากรอาวุโสประจำเดือนธันวาคม 2566 จำนวน 2 รายได้แก่ คุณแม่เกื้อกูลชิดทรงสวัสดิ์อายุ 90 ปี ชุมชนพระอารามหลวง และคุณพ่ออดิศักดิ์กิจจาวิเศษอายุ 90 ปี ชุมชนวัดคูเวลา 10 นาฬิกา ดร.นุชากร มาชมรนรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานการประชุมรับฟังแนวทางการดำเนินโครงการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชน นอกระบบการศึกษาในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ประจำปีงบประมาณ 2567 โดยมีผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด และเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมสุนทรเทพชั้น 3 สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด เวลา 13:30 น.นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดร่วมประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชน เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจจังหวัดร้อยเอ็ดกรอ.จังหวัดครั้งที่ 1 ประจำปี 2567 โดยมีนายชูศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมพระมหาเจดีย์ชัยมงคลชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 19 ธันวาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกาดร.นุชากร มาชมาดลรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานการประชุมผู้บริหารสถานศึกษาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดครั้งที่ 7 ประจำปี 2566 และร่วมบันทึกภาพกับคณะครูและนักเรียนที่ได้รับรางวัลการประกวดรายการต่างๆ ที่โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดส่งเข้าประกวด โดยมีผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมโรงเรียนเทศบาลวัดราษฎรอุทิศดร.วัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานการอบรมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพและฟื้นฟูร่างกายจากการทำงานโครงการส่งเสริมสุขภาพผู้ประกอบการแต่งผมเสริมสวยปีงบประมาณ 2567 กองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดณ ห้องประชุมสุนทรเทพชั้น 3 สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดวันที่ 20 ธันวาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกาดร.วัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานปิดโครงการฝึกอาชีพแก่กลุ่มผู้สนใจกิจกรรมการสานตะกร้าจากหวายเทียมประจำปี 2567 โดยมีผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องร่วมปิดโครงการในครั้งนี้ณชุมชนท่านครนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดร่วมอภิปรายเชิงวิชาการซิมโพเซียมเพื่อเผยแพร่ผลงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดีประจำปีงบประมาณ 2566 เรื่องนวัตกรรมท้องถิ่นในยุคดิจิทัล ณ ห้องวายุภักษ์ชั้น 5 โรงแรมเซ็นทารา ศูนย์ราชการ และคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์แจ้งวัฒนะกรุงเทพมหานคร เวลา 14 นาฬิกา ดร.นุชากร มาชมาดลรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานการประชุมการเตรียมจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 ณ ห้องประชุมสุนทรเทพชั้น 3 สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด เวลา 17:30 น.นายเรืองรัตน์ รัตนโภคาสถิตรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดเทศกาลอาหารอร่อยปลอดภัยครั้งที่ 4 กิจกรรมเทศกาลอาหารอร่อยปลอดภัยร้อยเอ็ดแซ่บหลายสายปลาแดก ภายใต้โครงการยกระดับการท่องเที่ยวเชิงอาหาร โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธี ณ ถนนคนเดินสาเกตนครจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 22 ธันวาคม 2566 เวลา 9:30 น.นายชูศักดิ์ราชบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับคณะของคณาจารย์ และนักศึกษาหลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักร วปอ รุ่นที่ 66 ณ ห้องประชุมศาสินชั้น 1 ศูนย์บริการและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ 23 ธันวาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกา นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมสังเกตการณ์การเปิดประมูลให้เช่าล็อกจำหน่ายสินค้าตลาดหนองแคน ณ ห้องประชุมม่วงขาวโรงเรียนเทศบาลวัดสะทอง วันที่ 25 ธันวาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดร่วมประชุมคณะกรรมการพนักงานเทศบาลจังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อพิจารณาเรื่องเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของเทศบาล โดยมีนายชูศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการประชุม โดยมีคณะกรรมการพนักงานเทศบาลจังหวัดร้อยเอ็ดเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมข้าวหอมมะลิชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด เวลา 9:30 น.นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาล สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด สมาชิกสภาเทศบาล โรงพยาบาลร้อยเอ็ด โรงพยาบาลจุรีเวช สาธารณสุขจังหวัด สาธารณสุขอำเภอ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมจัดกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้กับอสม.ในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด โครงการพัฒนาศักยภาพการดำเนินงานสร้างเสริมสุขภาพภาคประชาชน ปีงบประมาณ 2567 ณ ห้องประชุมศศินชั้น 1 ศูนย์บริการและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ 26 ธันวาคม 2566 เวลา 8:30 น.นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนเวรุวันเกมครั้งที่ 15 ประจำปีการศึกษา 2566 โดยมีผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด พนักงานครูในสังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมพิธีเปิดในครั้งนี้ ณ โรงเรียนเทศบาลวัดเวรุวันเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด เวลา 9:30 น.ว่าที่ร้อยโทอนันต์มราศรีรองปลัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมงานวันโลกรำลึกถึงผู้สูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนน พุทธศักราช 2566 งานวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติประจำปี 2566 ณ ลานสาเกตนครสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด เวลา 13:30 น.ดร.นุชากร มาชมาดลรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมประชุมคณะกรรมการเตรียมความพร้อมตรวจเยี่ยมผลการดำเนินงาน และ Kick Off นโยบายบัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่ จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์เป็นประธานในการประชุมในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมพระเวสสันดรชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ 27 ธันวาคม 2566 เวลา 14 นาฬิกา เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดจัดประชุมสภาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดสมัยวิสามัญครั้งที่ 2 ประจำปี 2566 ซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจากนางภาคีนัยเฉลิมแสน ผู้อำนวยการกลุ่มงานกฎหมายระเบียบและเรื่องราวร้องทุกข์สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดร้อยเอ็ดเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ณห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด เวลา 9:45 น.นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขและผู้บริหารในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขลงพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดตรวจเยี่ยมการดำเนินงานและการ Kick Off บัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนำโดยดร.วัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับณโรงพยาบาลร้อยเอ็ดเวลา 14 นาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยดร.นุชากรมาชมาดุลรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดหัวหน้าส่วนการบริหารและทีมงานประชุมการเตรียมความพร้อมในการจัดกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 2566 ถึง 1 มกราคม 2567 ณ ห้องประชุมหอโหวตร้อยเอ็ดชั้น 1 ร้อยเอ็ดทาวเวอร์ เวลา 17 นาฬิกานายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยคณะผู้บริหารในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขลงพื้นที่และตรวจเยี่ยมสถานที่สำหรับกิจกรรม Kick Off บัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่ณ ลานสาเกตนครและห้องประชุมชั้น 1 หอโหวตร้อยเอ็ดทาวเวอร์ เดือนธันวาคม 2566 ดร.วัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานเปิดโครงการอบรมการทำยาหม่องสมุนไพรหลักสูตร 6 ชั่วโมงโดยมีคณะผู้บริหารเทศบาลหัวหน้าส่วนการบริหารหัวหน้าฝ่ายหัวหน้างานคณะกรรมการชุมชนอสม.และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมเปิดโครงการจำนวน 4 ชุมชนได้แก่ชุมชนจันเกษมชุมชนท่านครชุมชนโรงพยาบาลและชุมชนบขส.วันที่ 29 ธันวาคม 2566 เวลา 9:09 น.นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องร่วมพิธีสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระพุทธมิ่งเมืองมงคลพระพุทธรูปประจำจังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีนายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีณ พุทธพิมานมงคลชั้น 35 หอโหวตร้อยเอ็ด เวลา 18 นาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานการประกวดวงดนตรีพื้นบ้านอีสานวงโหวตครั้งที่ 3 ประจำปี 2566 พร้อมมอบรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดประเภทมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่า ครั้งที่ 3 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ณ เวทีกลางแจ้งลานสาเกตนครสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด วันที่ 30 ธันวาคม 2566 เวลา 18 นาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานมอบถ้วยรางวัล การประกวดการขับร้องเพลงลูกทุ่ง พร้อมหางเครื่องออนซอนหอโหวดร้อยเอ็ดครั้งที่ 2 ณ เวทีกลางแจ้งลานสาเกตนครสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด วันที่ 31 ธันวาคม 2566 เวลา 20 นาฬิกาจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดและเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดจัดงานเทศกาลความสุขแห่งปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2567 นำโดยผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดหัวหน้าส่วนราชการตลอดจนประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดและจังหวัดใกล้เคียงเตรียมความพร้อมนับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่ 2567 พร้อมกันณ ลานสาเกตนครสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด